ในค่ำคืนดื่นดึก เรานอนไม่หลับ เรากำลังคิด เก็บความโกรธหรือผูกโกรธใครไว้ในจิตบ้าง ให้บอกตนเองว่า นะหิสาธุโกโท นี่คือคำตรัสของพระผู้มีพระภาคเจ้า นะหิสาธุโกโท แปลว่าความโกรธไม่ดีเลย หรือถ้าจะพูดกันตามความจริงความโกรธไม่มีประโยชน์อะไรเลย สำคัญมาก ความโกรธไม่มีประโยชน์อะไรเลย อย่าให้ความโกรธ เป็นสิ่งที่ทำลายความสงบสุขในจิตใจของเรา ทุกปรากฏการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นในโลกและชีวิต คือทุกปรากฏการณ์ที่เราจะต้องยอมรับ ปรับใจ แก้ไข ตนเอง อันนี้สำคัญมาก นี่จะบอกว่าเป็นคาถาที่ทำให้เรานอนหลับก็ว่าได้ ยอมรับ ปรับใจ แก้ไขตนเอง คำว่ายอมรับปรับใจเนี่ยหมายความว่า เวลาเกิดเรื่อง อะไรที่ประเดประดังมาสู่ชีวิตของเราอะ ดูเหมือนจะทำให้เราแย่หนัก ใครบางคนเนี่ยพูด ถึงเราในแง่ที่ไม่ดี หรือบางทีพูดกับเราในแง่ที่ไม่ดี อันนั้นก็เป็นคำพูดของเขาอะ ถ้า คำพูดนั้นไม่ดีก็เป็นความไม่ดีของเขาอะ บางทีเราอาจจะคิดเข้าข้างตนเองก็ได้ว่า เขาไม่ดีกับเราอะแต่จริงๆการที่เขาพูดถึงเราในแง่ที่ไม่ดีเนี่ย อาจจะเป็นด้วยว่าเรามีความไม่ดีที่น่าพูดถึงอยู่บ้างหรือเปล่าหนอ เพราะนั้นผู้ฉลาดอย่างแท้จริงเนี่ย เวลาใครพูดถึงเราในแง่ที่ไม่ดีเนี่ย แทนที่เราจะต้องไป มองว่าเขาพูดไม่ดี เราควรจะมองว่าความไม่ดีที่เขาพูดอยู่นั้น มีอยู่ในเรามากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้าง ถ้าความไม่ดีที่เขาพูดถึงมีอยู่ในเรา จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ ขอบคุณเขาเถอะ ที่เขาช่วยเป็นกระจกส่อง เราให้เห็นตัวตนของเรา ว่ามีอะไรไม่ดีในชีวิตอยู่บ้าง จงมองดูตนอย่างคนมีดวงตา จนในดวงตานั้นไม่มีตน เป็นสุภาษิตโพธิสัตว์ จงมองดูตน อย่างคนมีดวงตา จนในดวงตานั้น ไม่มีตัวตนหรือไม่มีอัตตา เพราะนั้นเมื่อเรามีดวงตาเนี่ยในการส่องมองดูตน แปลว่า เราก็จะมีความสามารถในการบริหารจัดการชีวิต เราก็จะมีความสามารถในการทำให้จิตของเราเนี่ย เป็นคนที่ ปล่อยวางเพราะยอมรับปรับใจ คำว่ายอมรับปรับใจเนี่ยคือยอมรับว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอก ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรานั้นเป็นปรากฏการณ์ที่เราไปควบคุมไม่ได้ เป็นความทุกข์ที่เราเลี่ยงไม่ได้ เช่นถูกด่าว่าถูกตำหนิติเตียนหรือถูกพูดถึงในทางที่ไม่ดีโดยประการต่างๆยอมรับปรับใจเสียเถอะ แม้แต่พระพุทธองค์ทรงคุณล้น มารก็ยังเข้าประจนแทบป่นปี้ สาอะไรมนุษย์เราเพียงเท่านี้ จะไม่มีศัตรูร้ายหมายรังควาน